โน่นนะตั้งรอเลย
อันนี้ตามรถขบวนไม่รู้ขบวนอะไรนั่นน่าจะเป็นกรมปศุสัตว์หรืออะไรเนี่ย รถนำขบวนนี่ไปไปไกลแล้ว รถรถเอเจ้าหน้าที่ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยแต่รถนำขบวน ค่อนข้างเดินหน้าไปไกล ดูแล้วยังอดขำไม่ได้ <laughs> เลยเลยยกกล้องมาถ่าย ตอนนี้ตามกันไปแล้วรถรถขบวนช้าลงแล้ว รถรถนำขบวนไฟกระพริบช้าลงแล้วตอนนี้ ตามกันไปแล้ว แค่นี้ก่อน